Hello everybody. 안녕하세요. สวัสดีค่ะ ช่องดับเบิ้ลที ชวนชิมจ้า จ้าพี่น้อง มื้อนี้มากินข้าวแลงนำกันกับติ๊กนะจ๊ะเนาะ มื้อนี้ติ๊กกะพากินเมนูเนื้อนะจ๊ะเนาะ เป็นครั้งแรกกับการมากิน เอิ้นว่าหยัง ก้อยเนื้อบ่จ๊ะ นั่นล่ะ ก้อยเนื้อ ก้อยเนื้อดิบเลยจ้ะ สิลองกินเบิ่ง สาวติ๊กเป็นคนกิน บ่าวตอดเป็นคนเฮ็ดคือเก่าจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นต้มเนื้อเนาะจ้ะ ต้มเนื้อแซ่บๆ ซดน้ำฮ้อนๆ นำกันเนาะจ้ะ นี่ อันนี้ก็เป็นน้ำจิ้มขมเนาะจ้ะเนาะ ก็บ่เคยกินคือกัน ก็สิลองกินมื้อนี้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ผักแกล้มเฮาก็มี มื้อนี้มีหลายอย่างจ้ะ ทรงสิจาม มื้อนี้มีหลายอย่างจ้ะ มะระขี้นก โอ้ บ่แม่นมะระขี้นก <laughs> มะระจ้ะ มะระเฮานี่ล่ะ แล้วก็กะหล่ำจ้า มีโหระพาหรือแมงลัก ผักแพวจ้ะ แล้วก็มะเขือ มะเขือเปราะ ผักชีจีน แล้วก็ถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวนะจ๊ะ โอ้ย บ่เว้าหลายใหญ่ห้าง กินง่ายอยู่ง่ายจ้ะพี่น้อง มาได้อจ้ะ เริ่มกินกันเลยดีกว่า มาจ้า แซ่บๆ นำกันกะติ๊กจ้ะ อุ้ย ข้าวเหนียวร้อนๆ เลยจ้ะ นึ่งใหม่ๆ มาค่ะ ก็ซดน้ำกัน อันนี้ต้มเนื้อนะจ๊ะ แซ่บจ้ะ คำแรกเนาะจ้ะเนาะ ก้อยเนื้อ บ่เคยกินเลย ครั้งแรกพี่น้อง เนี่ยค่ะ คำใหญ่ๆ มาค่ะ แซ่บนำกันจ้ะ แซ่บจ้ะพี่น้อง เข้ากันดีอยู่ <laughs> คือแบบว่าบ่เคยกินอันนี้เทื่อแรกเลยนี่ กินได้อยู่จ้ะ เห็นเขาเจ้ากิน เห็นช่องบ่าวเฒ่าแล้วกินเป็นตาแซ่บจ้ะ ก็เลยอยากลองกินเบิ่งนะจ๊ะเนาะ มื้อนี้ก็เลยลองจัดเบิ่งจ้ะ นี่นะคะ สำหรับท่านใดที่บ่กินดิบนะจ๊ะ ก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะเด้อ ติ๊กก็บ่เคยกินดิบคือกันจ้ะ แต่ก็เห็นเขาเจ้ากินหลายก็อยากลองเบิ่งเนาะ ก็ย้านอยู่ แต่ก็อยากลองอะจ้ะ ก็แซ่บนะจ๊ะเนาะ แจ่วขมๆ แซ่บจ้ะพี่น้อง ช่วงโควิดนี่ก็บ่ได้ไปเที่ยวไสเด้อจ้ะเด้อ เห็นติ๊กลงคลิปเฮ็ดแต่งานอยู่แต่ในสวน ก็ขอโทษเด้อจ้ะเด้อ ก็อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อจ้ะ ก็มันบ่ได้ไปเที่ยวไสเนาะจ้ะเนาะ ก็สิได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งได้เห็นแค่นี้ล่ะ คือมันเฮาก็บ่ได้มีโอกาสได้ออกไปข้างนอกเนาะ เพราะว่าอยู่นี่เขาเจ้าก็งดชุมนุมเนาะจ้ะเนาะ เขาก็บ่ให้ไปเพ่นพ่านไปหยังหลายจั่งซี้จ้ะ ให้อยู่แต่ในบ้าน เฮาก็บ่อยากไปไสเนาะ เฮาก็ย้านคือกันเนาะจ้ะเนาะ ก็เลยได้มาทำคลิป มาทำยูทูบ มาเฮ็ดยูทูบให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ก็อย่าว่ากันเด้อ ก็อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อจ้ะเด้อ ก็ลองเฮ็ด เพื่อมันได้เงินได้ทองนำเขาเนาะจ้ะเนาะ ก็ลองเบิ่งจ้ะ กินกับผักแพวจ้ะ มันแซ่บดี เพราะว่าผักแพวมันสิออกรสซ่าๆ ร้อนๆ เนาะจ้ะเนาะ มันก็สิตัดกันกับก้อยเนื้อ แซ่บจ้ะ แซ่บ หักเอาจากมะระมันลูกใหญ่โพด นี่จ้ะ ลองกินกับมะระเบิ่ง เข้ากันบ่ แซ่บจ้ะพี่น้อง แต่ติ๊กมักกินกับผักแพวมากกว่า ผักแพวมันแซ่บกว่าจ้ะ มันเข้ากันดี คำสุดท้ายพี่น้อง อิ่มแล้วจ้า พี่น้องจ๋า กินเร็ว อิ่มเร็วนะจ๊ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ ติ๊กก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะจ๊ะเนาะ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า ติ๊กก็ฝากพี่ฝากน้อง กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้ติ๊กนำเด้อจ้าเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้ติ๊กนะจ้า เพื่อให้ติ๊กได้เฮ็ดคลิปต่อไปให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมกันอีกนะจ๊ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ แค่นี้แหละจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย